สานของเฮาพี่น้องศรีสะเกษเบิ่งเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปี
ครับ
แม่นว่าเอี่ยวี
แมนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะ สวัสดีพ่ออีแม่ที่อยู่ในสนามนะคะลานเพลินแห่งนี้นะคะ วัดบ้านไผ่ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะคะกำลังจิตกำลังใจจากพี่จากน้องนะคะ มาให้กำลังใจเฮาทีมงานเสียงอีสานในค่ำคืนนี้ขอบพระคุณหลายๆเด้ออีพ่ออีแม่ของเฮานะคะซื้อบัตรผ่านประตูเขามาให้กำลังใจเฮาทีมงานเสียงอีสานมาเอาความสุขความม่วนซืนนะคะ ในจังหวัดศรีสะเกษของเฮาถือได้ว่าเป็นวันแรกนะคะ ในฤดูกาลนี้ที่ทีมงานเสียงอีสานได้อวยได้โค้งมาหาพี่หาน้องมาเปิดทำการแสดงให้กับพี่กับน้องได้เบิงได้ชมกันนะคะ ซึ่งวิกฤตโควิดช่วง ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มาหาพี่หาน้องโดนแล้วนะคะ แล้วก็เราทีมงานเสียงอีสานกลับมาในรอบนี้ในรูปแบบนะคะ เสียงอีสานมิติใหม่ค่ะพี่น้องคะคำว่ามิติใหม่นี่เอ๊ะมันจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเข้ามาพิสูจน์กันได้นะคะทางด้านหน้าหาดหน้าเวทีของเฮาบ่ว่าจะเป็นในระบบเครื่องเสียง แสงสีเสียง รูปแบบของเวทีต่างๆนะคะได้ยินแต่คนซาคนลือนะคะ
ค่ะ
เขามาพิสูจน์เบิงนะคะ ว่าม่วนอีหลีบอนะคะ มีผู้นั้นผู้นี้มีไผมาแน่นะคะ เขามาเด้อพี่น้องเด้อหากพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเขตบริเวณวัดนะคะ พี่น้องคะหากได้ยินกระแสเสียงนี่เป้าซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาค่ะพี่น้อง
สิเลนละได้ปาก
สิเลนแล้วนะคะสิเลนก่อนเวลาสัมแหม
ถือเป็น
นะคะโดยปกติเราทีมงานเสียงอีสานจะเริ่มแสดงตั้งแต่3 ทุ่มเป็นต้นไป
จ้ะ
นะคะ แต่นะคะเรามีในรูปแบบของการขายบัตรออนไลน์กันด้วย แล้วก็เป็นการเช็คเสียงเช็คเศร้าสำหรับพี่น้องที่เพิ่นเขามานางเบิงโอ้ยหาเถือมันมีแนวเบิงหลายกว่านี้ พี่น้องก็สิได้คุ้มค่ากว่า
ถือว่าเป็นการแสดงอุ่นเครื่องสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้กำลังมาหอดมาถึง
ค่ะ
จะเป็นน่าเล่นไว้นั่งจนว่าเกี่ยวกินตีนมาสันว่าพลังคนมา
ผู้ลงคนยางออกถีบอยู่บ้านเนี่ยมีหมองไปกับมีนะคะ แต่ว่าขัดพี่น้องที่อยู่ทั้งหนานะคะ ยังบ้านเนี่ยเขามาพี่น้องคะรอเจอกับแม่นกแม่นกน้อยอุไรพรของเราได้นะคะ ที่ซุ้มโกเบตค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้แม่นกของเฮากะอยู่ที่ซุ้มโกเบตนะคะขนมปังโกเบต
ครับผมผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการขนมปั่งโกเบตของเฮาในฤดูกาลนี้พร้อมด้วยนะครับผมเครื่องดื่มคอมโมโดกันนั่นเองนะครับเพิ่นมีโปรโมชั่นดีๆบ่ว่าจะเป็นขนมปังโกเบตนะครับหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับห้างสรรพสินค้านะครับฝากไว้น้ำแนกกับเรากันเนาะบัตรมือนี้ของเฮานะครับผมถูกอิหลีในราคาเพียง
ใช ค่ะ ค่ะ
49 บาทเท่านั้นเองแต่ว่าก่อน2
อุ้ย
ทุ่มเด้ นะครับฝากพี่น้องไว้น้ำแน่
บัตรอันใดลูก
บัตรเข้าชมในกลุ่มปิดวันนี้นะครับ
อ๋อ
ในราคาแต่ว่ามืออื่นถืออีหลีถืออีพร้อมนะครับในราคาเพียง59 บาทเท่านั้นเอง
อ๋อเฉพาะพี่น้องนะคะที่เบิ้งไลฟ์สดอยู่นี่นะคะอยากจะดูแต่ว่าบ่สามารถเดินทางมาให้กำลังใจเขาทีมงานเสียงอีสานแต่ว่าอยากจะเบิ้งผ่านกลุ่มปิดจังสีสามารถซื้อกันได้ค่ะพี่น้องคะบัตรราคากลุ่มปิดนะคะ49 บาทสำหรับในเวลา2 ทุ่มนี้
แมนครับ
ใช่ไหมคะ
ผม
นะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะเจอกันกับพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะกลับคืนมาเยือนทีมงานเสียงอีสานอีกครั้งหนึ่งกับผลงานเพลงใหม่และก็เก่าด้วยนะคะให้กับพี่กับน้องได้ถืออกถือใจนะคะสำหรับพี่น้องที่เดินทางให้กำลังจิตกำลังใจทั้งหน้าห้านหน้าเวทีบ่ได้ก็สามารถนะคะซื้อบัตรดูผ่านกลุ่มปิดกันได้ค่ะ
ครับผมยายเอียนเห็นบ่นี่ยายหาป่าสถานเล่าคอมเมนต์มาปากมาดำแท่เอียนมาสั่นนี่
เออปากดำย้อนกินมันหมก
บ่มาน้ำโมได้มื้อนี้เนาะ
โอ้ย เรียนหนังสือพนัน
เท่าแล้วก็ยังเรียนอยู่
เท่าแล้วก็เรียนหนังสือ
โอ้ย
เรียน การศึกษามันบ่สายเกินไปดิ
แมนครับเพราะว่ารากฐานของตึกคืออิฐนะครับรากฐานของชีวิตคือการศึกษานะครับเด็กที่ดีในวันนี้นะครับก็คือเด็กที่ดีในวันข้างหน้านะครับผม
แมน
ยายหาเราไปเฮ็ดเรื่องอนาคตอนาง้อเฮา
ค่ะ
เจ้าได้มีอนาคตน้ำโมอยู่ติ
มี
อนาคตหยัง
ว่าสิมาล่ำหาเงินจัก600,000
เอาไปหยัง
ไปสอบบรรจุ ว่าไปเนาะ
สิบรรจุเป็นหยังเดียวนี่น่ะ
เป็นพัดโลง
ตอนนี้เป็นหมออยู่ เป็นหมอลำอยู่นะคะอ่ะพี่น้องที่อยู่แพร่รอบนอกนะคะฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาค่ะพี่น้องจับจองหาหมองนางหมองเบิงนะคะให้พ่อหมอกับสายตาของพี่ของน้องนะคะเพราะว่าต่อจากนี้เขาทีมงานเสียงอีสานสิเต้ยตามทาพี่ทามน้องผู้เพิ่นกำลังซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเนาะผู้ใดเข้ามาก่อนได้ม่วนก่อนค่ะพี่น้องค่ะนะคะผู้ใดเข้ามาที่หลังก็สิได้ผู้ละเบียดเบียดอยู่ข้างหลังแน่นะพี่น้องเนาะเอาเป่าซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาค่ะเริ่มต้นนะคะเต้ยให้พี่ให้น้องได้ม่วนซื่นกันก่อนกับพระเอกของเราน้องทามเสียงอีสานกับผลงานเพลงวอนหลวงพ่อพระไสยค่ะ